นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายพีเรียดสมัยอยุธยา เรื่องมันเกิดจากคำสาปโบราณตกทอดมาสู่ตระกูลศรีสงคราม สองฝาแฝดที่เกิดในคืนเดือนดับเป็นผู้กุมชะตากรรม แต่เพื่อให้ถอนคำสาปได้นั้นจำต้องหาตัวทายตัวแทนที่มีอาคมแกร่งกล้า นั่นก็คือขุนอัครเดช โดยทำพิธีลับสองต่อสองในห้องนอน แต่แฝดพี่ดารณีผู้ต้องสาปคิดจะหนีไปกับผู้ชายอื่น เลยออกอุบายให้แฝดน้องไปถอนคำสาปแทน แค่คืนแรกแม่หญิงดารากาก็กรีดร้อง ใครจะไปรู้ว่าขุนอัครเดชผู้เย็นชา ภายในกับเร่าร้อน ฝังทองถึงเก้าเม็ด ท่ามกลางมนต์ดำลึกลับพิธีต้องห้าม แฝดน้องจะเอาตัวรอดจากขุนอัครเดชได้หรือไม่ ไปให้กำลังใจน้องได้กับเรื่อง พันธะสวาทจอมเวท เขียนโดยคุณไร้พริมริน หาอ่านรายตอนได้ที่ Readawrite ธัญวลัย เด็กดี หรือโหลดอีบุ๊กได้ที่เมฟอ่านบุ๊ก ปิ่นโต และนายอิน บอกเลยนิยายเรื่องนี้เมื่ออ่านแล้ว อยากจะมีขุนอัครเดชเป็นของตัวเอง ทั้งเร่าร้อนลึกลับและต้องห้าม อย่าลืมไปอ่านกันนะทุกคน